Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาอยู่กันแมป อ่า อะไรวะ คือไอ้นี่มันคืออะไรวะ เนี่ยมันคืออะไรวะ มันคืออะไร มันคืออะไร ช่างแท่งเถอะ มานี่คือแมปเอาชีวิตรอดของผมนะครับ ก็จะมาสร้างฟาร์ม ไก่สุกอัตโนมือเฮ้ยอัตโนมัติ เออ อัตโนมืออะไรระดับนี้แล้ว อัตโนมัตินะครับ นี่วาง อย่างนี้ใช่ไหมวะ แล้วก็เอานี่ใส่ โอเค เอากดดิ กดดิ โอเค ขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เตรียมด้วยตัวนี้ โอเค แล้วก็มาต่อด้วยใส่ hopper ปึ๊บ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย Redstone Comparator Comparator อะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากอ่านครับ อ่านแล้วด่าว่าก็ได้เอกเออก็ได้อ่านประมาณนี้ แต่ตอนนี้ทำไมแหลกจังวะ ที่วันนี้ไม่ได้ stream อืม โอเค ผมว่าผมทำอะไรผิด คือการผมทุบไอ้นี่ ใส่ไหม ผมไม่อยากจะทุบ สักเท่าไหร่ โอเค เด็กที่บ้านมาเล่นกับน้องนะฮะ เสียงดังมากครับ ตรงนี้ปั๊บ โอเค ตรงนี้ โอเค ไม่ใส่ ไม่ใช่ ไม่ใส่ ไม่ใช่ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ นั่ง นั่ง วาง ไม่ต้องนั่งก็ได้นี่วะ วางบนทอช โอเค ส่วนตรงนี้ วางใส่ ไอ้นี่ใช่ไหม ตรงนี้ โอเค โอเค What the fuck What the fuck Redstone torch โอ้ย รู้สึกมึนนะฮะ ตอนนี้ ปวดหัวด้วยแล้วเลยไม่อยาก stream สักเท่าไหร่ โอเค แล้วก็ stream บอกหน่อยให้ทำอะไร ผมไม่รู้จะทำอะไรใน map นี้แล้ว ผมอยากเล่น Skyblock มากเลย Skyblock ผมคิดว่า วางตรงนี้ โอเค ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้อะไร แล้วก็ก่อขึ้นเลย สูงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มั้งประมาณนี้อะพอดี โอเค แล้วก็ โอ้ย เสียงเด็กแม่ง ไม่รู้มึงจะร้องอะไรกันนักหนา หัวร้อนเลยนะเนี่ย เป็น อาร์ โอ วี แม่งแพ้ ทั้งร้อนทั้งหัวร้อนเลยกู โอเค ปึ๊บ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค วงจรตรงนี้ใส่นี่ ใส่นี่ เอามาไว้ปลาไข่ก่อนนะ โอเค ไข่เราก็ยังไม่ได้เตรียมมาเลย ปึ๊บ เสร็จแล้ว ยังนี่หว่า ยังไม่เสร็จ ทำทางขึ้นดีไหมวะ ทำตรงนี้ โอ้ย มือ มือรั่นเลยจังหวะนี้ มือรั่นเลย อ่าฮะ อ่าฮะ ใส่ ใส่เข้าไป What the fuck บล็อกหมด โอเค ช่างมัน ต้องใส่ไปนะครับ เผื่อมันจะมีพวกลูกไก่ มันถึงจะไม่ตาย โอเค นี่มันเปิดได้ไหม โอเค เปิดได้ เอาหาย นี่ โอเค ผมว่าผมกลับไปเอาบล็อกอีกดีกว่า What the fuck บล็อกไม่พอเฉยเลย เจอช่วงนี้แม่ง ไม่มีคนจะมาดูเลย อืม ผมก็จะหา map มาเล่นแต่ว่ามือถือผมลง map แต่ว่ามันเข้า มันไม่เด้งเข้าใน Minecraft map อะ หลาย map แล้วที่ผมทำอะ มัน มันเข้าไม่ได้ เออ ยังงงอยู่เนี่ย มันเป็นไง มันเป็นอะไรอะ โอเค จ้างเหอะ เราตรงนี้ ผมเกลียดของอย่างนี้มากเลย มันให้เราเข้ามาเอาใหม่ เราจัดเรียงไว้ดีแล้ว เย้ ตรงนี้ใส่ปิดไว้ ปิดไว้ ปิด ปิด เย้ ตรงนี้เพิ่งปิด แล้วก็ พวกนี้ โอเค ตรงนี้ปิดไปเลย ปิด ปิด ต้องปิด ปึ๊บ มาตรงนี้ปิด ปิด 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 อ้าว โอ้ยผิดพลาดอีก บล็อกเยอะนะฮะ เพราะว่าฟาร์มเหล็ก ไปขุดบล็อกมาเยอะ รู้สึกว่าฟาร์มเหล็กมันไม่ให้เหล็กอะไรกับผมเลยนะ ไม่ให้เหี้ยอะไรเลย ยังงงอยู่นะ ทำไมไม่ได้อะ เสียใจนะเนี่ย อุตส่าห์นั่งทำตั้งนาน ลาก เอ็น พี ซี แม่งก็ยากยาก สัตว์ เอ็น พี ซี แม่ง มันยากจริงเว้ย โอเค ตรงนี้ แล้วก็ปลาไข่ ปลาไข่ คล้ายๆไอ้พวกเด็กปลาหินนะป่ะ ปลาหินใส่หน้ารถอะ <laughs> ไม่ มันคนละ มันคนละแบบกันครับ ไม่อย่างแหลกเลย จริงนะ โอเคช่างแหลกก็แหลกแหลกก็แหลก เราเอาไข่มาให้หมด ไข่มีเท่าไหร่เอามาให้หมด <laughs> โอ้โห เสียงน้ำมันเนี่ย โอ้ย เสียงเครื่อง ปั่น โอ้ย รู้สึกร้อน หัวร้อนแล้วนะเนี่ย คลิปผมก็ไม่รู้จะลงอะไร ถ้าลงแมปมาครับ ก็คือผม ยังไงอะ มันลงไม่ได้ อืม โอเค ไม่แหลกโคตรว่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บนะ ผมว่าจะต้องฟาร์มของ ชุดเหล็กเนี่ย ไปฆ่ามังกรกับไอ้เจมส์แล้วก็ปิดแบบนี้ไปเลย โอเคไหม ปิดแบบนี้ไปเลย มันแหลกอยู่ดีว่ะ มือถือผมร้อนหรือเปล่า เป็น มันเกี่ยวกันไหม ตอนนี้แม่ง คงเกลียดมากของมันกระจายเวลาออกจากกล่องคราฟหรือกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็เกลียดเลย นะฮะ นะฮะ ปลา ปลา เฮ้ย เกิดแล้ว เกิด โอเค เกิด เกิดอีกดิ ปึ๊บ ผมจะปลารัวๆเลยแล้วกัน ถ้ามีไก่เกิดผมถึงจะปล่อย โอเค สิบหกอันได้สองตัวก็พอดี พอได้ ไอ้นี่ ไม่เกิด ไม่เกิด ถู สิบหกอันไม่เกิด เกิดแล้ว โอเค ปับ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  โอเค เกิดเลย โอเค ตุ๊บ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  เกิด ไม่เกิด โอ้โห ถ้าจะอัดไอ้พวกมินิเกมหรอ ผมก็กากไง เออ เดี๋ยวได้วินสิบมา มึง กูอัดแน่นอน <laughs> ได้วินสิบมา กูอัดแน่นอน เอาลงดิ โอเค เกิดสอง ก็ได้เยอะอยู่นะ คิดว่า น่าจะ น่าจะเยอะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊ เอ้ยเกิดหนึ่งตัว สองตัวสองโอเค ตัวสามตัวสาม สี่เอ้ย โอ เค ปึ๊บ โอเคทุบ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  ไม่เกิดจริงดิ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว สองตัวสองตัวสองตัว โอเค ตรงนี้ใส่ลาวา ปึ๊บ ก็เป็นการ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะ น่าจะเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไข่มาโยนเลย ลองเอาไข่มาสี่ฟองแล้วก็ไปโยนใส่
แม่งโคตรร้อนเลยสัส
เออ แม่งมึงอาบน้ำบ้านกูเลยเหรอ กูแหลกมากตอนนี้วะจิม โอเคขึ้นไปขึ้นปุ๊บปุ๊บโอ้โหแหลกเฮี้ยเฮี้ยกู
มึงทำฟาร์มอะไร
ฟาร์มไข่
ทำไมมึงไม่ออกไปทำไกลๆนู่น
ไม่กูอยากให้มันรวมศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อืม
แต่ทำไมไก่ไม่เกิดเลย โอเค
มันจะแบบมันเป็นตัวเล็กก่อนแล้วมันก็ใหญ่ มันถึงค่อย
กูว่ากูต้องปักท็อตแล้วแหละ
ไข่ออกมา มันจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ไม่เกิดเฮ้ยเดี๋ยวมันเซเบจะเกิด ตรงนี้เป็นสโตนเฮ้ยเป็นสลับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหไก่กูมั่งมันออกจากตรงนู้นอะ อ่ะไปละบาย